ดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ตอนนี้ทีมงานยายหน่อยสำราญย่านผัวค่ะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ทำงานบ่อนี้บ่อที่ สิบเจ็ด ของเราเนี่ยค่ะ มีปลาอะไรบ้างเนาะจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่าเราได้ปลาอะไรบ้างวันนี้เนี่ยค่ะ ปลาที่อยู่ในบ่อนะคะ ทุกคน บ่อใหญ่ค่ะ บ่อนี้บ่อใหญ่ บ่อเจ้าประจำของเราเนาะ นี่ค่ะก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะว่าเราได้ปลาอะไรบ้าง ดูเอาเลยว่าเรามีปลาอะไรบ้าง <laughs> นี่คือปลาหมอนะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูปลาหมอ ปลาหมอไซส์ใหญ่ไหม ปลาหมอไซส์ใหญ่ไหมเอ่ยวันนี้ โอ้น่าจะใหญ่อยู่นะ <laughs> ปลาหมอนาแท้ๆเลยค่ะ อยู่ในบ่อนา ในบ่อปลาธรรมชาตินี่แหละค่ะ คือปลาหมอค่ะ จะไซส์ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไซส์ประมาณนี้ค่ะ นอนเฝ้ากันทั้งวันทั้งคืนนี่แหละ เด็กๆก็ทำงานมาให้เราเลือกคัดนี่แหละค่ะ ปลาขยงก็มีประมาณนี้เนาะ ปลาหมอใหญ่ ปลาเนื้ออ่อนเรานี่ปลาช่อนตัวโตๆค่ะ ไซส์ big big อันนี้คือปลาช่อนตัวโตไซส์ big เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ปลาไซส์ big เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นพวกปลาขาวปลาอะไร ปลาขาวปลาตัวเล็กค่ะ ปลาทำปลาร้าเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ปลาขาวปลาทำปลาร้าเรา อันนี้ก็ปลาช่อนค่ะ ไซส์กลางๆ อันนี้ปลาดุกมีไม่เยอะค่ะ ปลาดุกบ่อนี้ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ มีแต่มีอยู่แต่ว่าไม่เยอะ ปลาดุกนาแท้ๆค่ะ คือปลาดุกนาแท้ๆนะคะเพื่อนๆมีไส้ใหญ่ไส้เล็กรวมๆกันละค่ะ เป็นปลาดุกนาเนาะ ปลาดุกนาปลาดุกนาค่ะ นี่ก็เป็นปลาช่อนค่ะ อันนี้คือปลาช่อนอีกแหละ บ่อนี้จะเป็นปลาช่อนซะส่วนมากค่ะเพื่อนๆส่วนมากจะเป็นปลาช่อนตัวโตๆอ้ายเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะว่า บ่อนี้ที่เรานอนเฝ้าทั้งคืนมีปลาอะไรบ้างก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เออไม่พูดมากค่ะ <laughs> คลิปนี้รีบทำงานก่อนค่ะเออประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ <laughs> เอาสั้นๆเอาสั้นๆเนาะ